เมื่อกี้เต้นจนหอบเลยนะคะ แค่1 นาทีเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคลิปเลยของฝรั่งเนี่ยนะคะ ทั้ง research ทั้งหมอทุกคนเลย บอกว่าจุดข้อดีที่สุดเลยของแทรมโพลีนเนี่ยคือเรื่องของการกระตุ้นต่อมน้ำเหลือง ถ้าคนอายุ 60 ขึ้นไปเนี่ยเขาจะเข้าใจเรื่องต่อมน้ำเหลือง เพราะว่าหมอจะบอกว่า ให้หาวิธีออกกำลังกายที่มันช่วยเปิดต่อมน้ำเหลือง เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราเดินอยู่ธรรมดาบนพื้นดินเนี่ยนะคะต่อมน้ำเหลืองไม่เปิด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลอยตัวขึ้นไปบนแทรมโพลีนอย่างนี้ ลอยตัวขึ้นไปแบบนี้นะคะ ช่วงที่เรากำลังทิ้งตัวลงมาเนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงที่ต่อมน้ำเหลืองจะเปิด เพราะแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยค่ะ มันดันให้ต่อมน้ำเหลืองเปิดได้ ทีนี้เวลาเราบอกว่าต่อมน้ำเหลืองเปิดเนี่ยช่วยสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคร้ายได้ เพราะร่างกายเนี่ยขจัดขยะที่อยู่ในร่างกายเนี่ยออกมาได้หมด ทีนี้จะขออธิบายแบบนี้นะคะ เวลาเราทานอาหารเย็นเนี่ย แล้วเราทานไม่หมดเนี่ย เราจะเก็บเข้าตู้เย็น วันที่1เราเก็บเข้าไป วันที่2เราไม่ได้กินของเก่า เราไปเอาของใหม่มา แล้วเราก็เหลืออีก เก็บเข้าไปอีก วันที่2 วันที่3เหมือนเดิม 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ 30 วัน 60 วัน 1 ปี มันจะเป็นยังไง ตู้เย็นคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยของเสียของเน่า เหมือนกันเลยค่ะ นึกสภาพได้เลยค่ะว่า ร่างกายเราเนี่ยเหมือนตู้เย็นใบนั้นเลยค่ะ ที่เก็บของเสียไว้ทุกวันเรื่อยๆ ถ้าเราได้กระโดดเขย่าเขย่าแบบนี้ทุกวันนะคะ ร่างกายของเราจะสามารถขจัดของเสียออกได้หมดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีๆนะคะ